เราแต่ละคนจะต้อง ผ่านวาระ ของการทดสอบ ทุกคน ผมด้วย แต่ในโอกาสต่างๆกันพระเจ้าก็จะไม่ให้เราทั้งหลายเข้าสู่การทดสอบที่มัน โหดเกินไป ทุกครั้งที่พระเจ้าให้เราเข้าไปสู่การทดสอบพระองค์รู้ว่าเราผ่านได้ เพราะว่าการทดสอบไม่มีจุดมุ่งในการที่ดึงให้คุณลงแต่การทดสอบเป็นการไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ พระเจ้าจะพาเรา ไปสู่ประสบการณ์ของการทดสอบ ความภักดีที่เรามีต่อพระองค์ ความศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์ ความรักที่เรามีอยู่พระองค์ความจริงใจของเราที่มีอยู่ต่อพระองค์ ทุกคน อับราฮัม ก็ผ่าน การทดสอบก็ พระเจ้าบอกกับอับราฮัมบอกว่า จงพาอะไรครับ ลูกคนเดียวที่เขารัก อับราฮัมเนี่ยคอย เวลา นับเป็นสิบปี สิบสิบปี กว่าจะได้ลูก และเมื่อลูกโตขึ้นพระเจ้าบอกกับอับราฮัมบอกว่า จงเอาลูก ของเจ้า ไปถวายเป็นเครื่องบูชา เมื่อเราฟังดูในบริบทของเรามันโหดมาก แต่คุณต้องเข้าใจความเชื่อของยุคโบราณ ในสมัยของอับราฮัมนั้น เขากราบไหว้เทพเจ้า และได้มีการประพฤติการปฏิบัติที่ เอาลูกของตัวเองไปถวายเป็นเครื่อง บูชา ดังนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งใหม่ สำหรับอับราฮัม พระเจ้าบอกว่าหยุด ไม่ต้อง ฆ่าลูกของตัวเอง และก็พระเจ้าให้ อับราฮัมเงยหน้าขึ้น เขาก็พบมีแกะผู้ตัวหนึ่ง ที่ติดอยู่ที่ ใกล้ๆแถวนั้นในพุ่มไม้ แล้วก็พระเจ้าก็บอกกับอับราฮัมว่าจงไปเอา แกะตัวนั้นมา แล้วก็ฆ่า เป็น เครื่องบูชา เป็นอันว่าอับราฮัมทำไมครับ สอบผ่าน สอบผ่าน ที่สอบผ่านนี้ คืออะไร ที่สอบผ่านก็คือว่าอับราฮัม รัก พระเจ้า มากกว่ารักพระพรของพระเจ้า อิสอัคเป็นพระพรของพระเจ้า ไม่มี ความผิดอะไร ในการที่เรา จะรักพระพรที่พระเจ้าให้ เป็นสิ่งที่ดีและก็ถูกต้อง แต่ถ้าเราทั้งหลาย รักพระพรของพระเจ้ามากยิ่งกว่ารัก พระเจ้า อันนี้แหละครับการทดสอบแต่ละครั้งในชีวิตของเราจะมาถึงว่า พระเจ้าสำคัญกว่าหรือว่าพระพรของพระเจ้า สำคัญกว่า ดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยมีหลายคนที่ หันหลังให้แก่พระเจ้า ได้ง่ายๆก็เพราะว่าเขาแสวงหาอะไร พระพรของพระเจ้า แต่ไม่ใช่พระเจ้า ก็เหมือนในสมัยที่พระเยซูถูกตรึงพวกเหล่านั้นทหารจับฉลาก เพื่อที่จะได้อะไร เสื้อผ้าของพระเยซู แต่เขาเอาพระเยซูไปทำไม เอาไปตรึง พระพรของพระเยซู การรักษาโรคของพระ ความดีของพระเยซูทั้งหมดเอาที่ฉันไม่เอาคือใคร องค์พระเยซู จะมีเวลาหนึ่งที่ การทดสอบที่จะมาถึงว่าเราจะ เลือกอะไรในบางครั้งพี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่ดี ขโมยสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิตของเรา พระเจ้าต้องการให้สิ่งที่ดีที่สุดอาเมนไหมครับ ดังนั้น การทดสอบอันนี้อยากจะให้พี่น้องทั้งหลายได้จดจำและก็คิดอยู่เสมอ อย่าให้ เรื่องของพระพรมาสำคัญกว่าผู้ให้พร สำคัญกว่าเจ้าของ พระพร เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรทุกอย่าง แต่ว่าเราจะจะเงยหน้าขึ้นสูงกว่าพระพรก็คือว่าเราเห็นหน้าผู้ที่อะไร ผู้ให้พรกับเราเจ้าไม่ใช่เพียงแต่ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น พระเจ้า ได้ทรงจัดเตรียมถูกที่ ไม่ใช่เพียงแต่ถูกต้องแต่ถูกที่ ในปฐมกาลบทที่ยี่สิบสองข้อสองบอกว่าพระองค์ตรัสว่าจงพาบุตรของเจ้าคืออิสอัค บุตรคนเดียวของเจ้าผู้ที่เจ้ารัก ไปยังดินแดนโมริยา และถวายเขาที่นั่นถวายเขาที่นั่นพระเจ้าได้จัดเตรียมภูเขา เพื่อที่จะมีเป็นแท่นบูชาที่จะเป็นเครื่องบูชาเผา พระเจ้าได้กำหนด ภูเขา โมริยา พี่น้องทั้งหลาย พระเจ้า ได้จัดเตรียม ภูเขา ที่หนึ่ง นั่นคือที่อะไรครับ โกลโกธา สำหรับอับราฮัม พระเจ้าจัดเตรียมที่ไหนครับที่ โมริยา เพื่อที่จะได้ แกะ ที่เข้าสู่การ ถูกประหารที่จะเป็นเครื่องบูชา แต่ว่าพระเจ้าได้เตรียม ที่หนึ่ง ที่จะให้ลูกแกะจะได้ถวายเป็นเครื่องบูชา เพื่อคนทั้งโลก พระเจ้าได้ให้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์ แบกไม้กางเขน และพระองค์ได้เสด็จไปที่ภูเขา ที่โคลโคธา และที่นั่น พระเยซูคริสต์ ถูกตรึง ที่นั่นพระองค์เป็นลูกแกะ ที่ถูกประหาร ที่นั่นเป็นที่ที่พระองค์ร้องเป็นคำสุดท้ายว่าอะไรครับ สำเร็จแล้ว